ฝันว่าติดคุก ท่านฝันว่าติดคุก ทำนายว่า จะพ้นเคราะห์หรือมีโชคลาภจากทางการเสี่ยงโชค ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้คุณ จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร ระวังจะมีเรื่องให้คุณคิดมาก จะมีความกังวลใจมากกว่าปกติ ความรัก คนที่คุณแอบชอบ มักจะมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขันช่วงชิงคะแนนได้แล้ว ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่น ระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดี จะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณหวังไว้ การเงินและการงาน การงานที่ใช้การเจรจาไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทุนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค สี่เก้า ศูนย์เก้า หกเก้าสี่ เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ